ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันที่บันทึกนี้ ก็ยังเป็นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตามเดิม คราวที่แล้วได้พูดถึงปุพเพนิวาสานุสติญาณ ความจริงปุพเพนิวาสานุสติญาณนี้ต้องทำให้คล่อง ทำให้ชิน หากว่าท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน อยากจะทราบว่าทำยังไง ก็ขอโปรดได้ทราบว่าที่พูดนี่พูดกับคนที่เขาฝึกได้มาแล้ว และวิธีการต่างๆครูบาอาจารย์เขาก็สอนมาแล้ว ก่อนที่จะพูดอะไรทั้งหมดก็ขอเตือนเรื่องการทรงกำลังของสมาธิ ทรงกำทรงเวลาเวลาสมาธิทรงให้ดีและมีสภาพแจ่มใส อย่าลืมว่าหนึ่ง จงอย่ามีความห่วงใยอะไรทั้งหมดขณะที่ทำสมาธิ กำลังใจของเราต้องดีตลอดวัน นั่นคือไม่ยกตนข่มท่าน ไม่สนใจไม่แส่ไปหาเรื่องในติยาจริยาของบุคคลอื่น ใครเขาจะดีใครจะเลวช่างเขา เราเห็นเขาเลวมากก็คือเราเลวมากเอง ถ้าเราเป็นคนดีในโลกนี้ไม่มีใครเลว เพราะทุกขันทุกคนอยู่ใต้อำนาจกฎของกรรม และก็ไม่ถือตัวเกินไป อารมณ์อย่างนี้เป็นสเกตความดีในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในทุมปริกาสูตร แล้วก็การเข้าถึงกับเปลือกความดีคือหนึ่ง ไม่ทำลายศีลที่ตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว สามารถระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดที่ต้องการ จิตทรงพรหมวิหารสี่ ขอแถมอีกนิด ใจยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมพระอริยสงฆ์ มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ถ้าตายเมื่อไหร่ขอไปนิพพานเมื่อนั้น ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่าน ทรงอารมณ์ได้อย่างนี้ ขึ้นชื่อว่าการเกิดในอบายภูมิต่อไปไม่มีแน่ จะเป็นเกินการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์ดิฉันนี่ไม่มีต่อไปอีก มีอย่างเดียวคือมุ่งหน้าปณิพาน แล้วก็ถ้าหากว่าจะต้องเกิดใหม่ก็มีการจำกัดเวลา ถ้าความเข้มข้นของจิตมีอยู่เกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวไปเป็นอรหันต์ไปพระนิพพาน ถ้ามีความดีกำลังจิตอ่อนลงมาเป็นอย่างกลาง เกิดอีกสามชาติจากคน แล้วก็ไปนิพพาน กำลังจิตย่อหย่อนไปมากหน่อยก็เกิดอีกเจ็ดชาติไปนิพพาน แต่ว่าถ้าทรงกำลังใจได้อย่างที่ว่ามาแล้ว ทุกคนเป็นสาวกองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเพิ่งทราบ ว่าถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม พระศรีอานมาตรัสฟังเทศจบเดียวอย่างน้อยเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามี ฟังเทศอีกครั้งสองครั้ง อย่างน้อยก็ไม่ช้านักได้เป็นอรหันต์ รวมความว่าถ้าพบพระพุทธเจ้ากับพระศรีอานเป็นปณิพานแน่ แต่ว่าทางที่ดีขอทุกคนตัดสินใจไปนิพพานชาตินี้ดีกว่า จะได้มีการรวบรัดขยันหมั่นเพียรปฏิบัติด้านความดีแล้วก็ในที่สุด เราจะไปได้ไม่ได้ไม่สำคัญตั้งใจจะไป ถ้าตั้งใจไว้จริงๆมันก็ต้องไปกันแน่ไปชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้แน่ <coughs> เหมือนกับคนอยากรวยมีความขยันหมั่นเพียร ประกอบไปด้วยใช้สติปัญญาพอควร ถ้ามีอารมณ์สี่อย่างทรงตัวคือหนึ่งฉันทะความพอใจในผลของการปฏิบัติ สองวิริยะมีความเพียร ต่อสู้อุปสรรคที่เข้ามาขัดขวาง เราต้องถืออุปสรรคเป็นของธรรมดาในการปฏิบัติงานทั้งหมด <coughs> แล้วก็ จิตตะเอาใจจดจ่อสอดใส่ คือไม่ทิ้งอารมณ์ในด้านของความดี ในข้อวัดปฏิบัติ มีมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญ ถ้าอารมณ์สี่อย่างนี้ทรงตัว ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหมด ทุกอย่าง ไม่เหลือ จะเป็นฌานญาณต่างๆทั้งหมดก็ดีหมด นี่ต้องขออภัย อยู่ๆมันก็จะไอขึ้นมาเฉยๆนี่ความไม่แน่นอนของร่างกายเป็นอย่างนี้ <coughs> จงอย่าคิดว่าร่างกายของเรามันดี เห็นความเลวของร่างกายของผมไหม <coughs> แล้วเสียงสอนมันก็จะใช้ไม่ได้ความแก่เฒ่าเข้ามาครอบงำ ตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงเรื่อง อตีตังสญาณ อตีตังสญาณคือญาณในอดีต ญาณในอดีตนี่ก็เหมือนกัน ทำยังไงมันก็ไม่ยากรู้แล้ว ทางที่ดีนะครับ ให้ถามตรงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว หรือว่าท่านผู้ใด ท่านผู้ใดมีเทวดาองค์ใดมีพระอริยเจ้าองค์ใดที่ท่านจะสงเคราะห์บอกให้ ให้ถามเฉพาะองค์นั้น อย่าเปะปะเอะอวิวายถามใครก็ได้ถามใครก็ได้อันนี้ไม่ได้แน่นอน ต้องถามเฉพาะบุคคล และเวลาจะเข้าถามทำจิตสะอาดวางเฉยเป็นท่ามกลางไม่คล้องไว้อารมณ์ใครทั้งหมด ใครดีใครชั่ววางทิ้งซะก่อน ทำใจเป็นกลางแล้วก็ถามท่าน อย่างนี้จะดีจะสะดวกมาก เพราะว่าคนที่รู้อะไรทั้งหมดคือองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพวกเรา ยังเป็นโลกอุปาทานอยู่ดีไม่ดีความหลงไหลใฝ่ฝันอุปาทานมันจะกินเรา รวมความว่าเราใช้กำลังใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ให้ขึ้นใจ ในการทรงรูปจับรูปพระพุทธรูปเป็นนิมิตอย่าทิ้งทำเป็นประจำทุกวัน ต่อไปเราไม่มีพุทธรูปเดินทางไปไหนจับภาพส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็จำภาพนั้นไว้เท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกอย่างจะเพียบพร้อมบริบูรณ์ด้วยประการทั้งปวง ที่เรามาพูดกันถึงอตีตังสญาณ อตีตังสญาณคือญาณในอดีต สำหรับญาณในอดีตเนี่ยก็หมายความว่า สิ่งที่ล่วงมาแล้ว สิ่งที่ล่วงมาแล้วเราต้องการพบเราต้องเอาอนาคตังสญาณเข้าช่วยด้วย ถ้าเราตั้งใจจะรู้ทำใจสบาย คำว่าใจสบายตามที่พูดมาแล้วคือรักษาสะเก็ดรักษากระพี้รักษาเปลือกให้ได้ไว้ ใจจะเป็นสุขใช้อารมณ์ได้ทุกวัน ตลอดทุกวินาทีที่เราต้องการอยากจะรู้ ตอนนี้เราก็ต้องการรู้อดีตสมมติว่าเราไปเจอวิหารร้างเมืองร้าง สถานที่ว่างเปล่า เราก็อยากจะทราบว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้าง มีใครที่มีความสำคัญเกิดในที่นี้บ้าง สมัยนั้นรูปร่างหน้าตาของบ้านเมืองเป็นยังไงความสุขและความทุกข์ของบ้านเมืองเป็นยังไง ถ้ายังไม่คล่อง <coughs> อันดับแรกให้นึกถึงภาพพระพุทธรูปคือภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระพุทธเจ้าเนี่ย จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินให้ทำเรื่อยๆไป ขอประทานอภัยครับ ผมจะเล่าถึงวิธีการที่ผมทำมาในการก่อน ในการก่อนผมใช้วิธีการอย่างนี้ ผมจะเดินไปไหนผมจะนั่งที่ไหนผมจะนอนที่ไหนก็ตาม ถ้าว่างจากอารมณ์อื่นนิดผมจะจับภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูป อย่างใดอย่างหนึ่ง <coughs> ให้เห็นอยู่ในอกตลอดเวลา ผมเดินไปบิณฑบาตเดินไปธุระไม่รู้ละผมใช้เขาตลอดวัน แล้วก็เป็นเรื่องตลอดวันจริงๆ <coughs> ก่อนจะดูหนังสือผมต้องเห็นว่าภาพพระพุทธเจ้าก่อนทำให้จิตสบาย จะเดินไปไหนจะพูดใครจะเข้าโรงเรียนจะสอนนักเรียนผมทำ ผมเห็นภาพพระพุทธเจ้าตลอดบางครั้ง เห็นทั้งในอกและเห็นทั้งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคลุมตัวผมตั้งแต่ศีรษะลงมา คือนั่งครอบเลย ไอ้ภาพอย่างนี้ถ้าคนอันธพาลที่บอกจะเอามาจากไหนเป็นภาพอุปาทานก็ช่างเถอะ <coughs> เราทำจิตสะอาดนึกว่าเป็นอย่างนั้นเห็นภาพอย่างนั้นจริงๆก็แล้วกัน แล้วผลใหญ่จะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท นั่นคือต้องการรู้อะไรรู้ได้ทันที สมมติว่าถ้าเราอยากจะรู้จักสถานที่นี้ ว่าสถานที่นี้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้านเมืองสวยสดงดงามขนาดไหนมีใครเป็นคนสำคัญ สมัยนั้นมีความสุขมีความทุกข์เป็นประการใด เป็นประการใดเราก็ต้องการทราบ ภาพนั้นก็จะปรากฏกับเรา เมื่อภาพนั้นปรากฏกับเราเราก็เชื่อมั่นทันทีว่าภาพปรากฏครั้งแรกให้เชื่อทันทีว่านั่นของจริง แต่นี้เมื่อภาพปรากฏอย่างนั้นแล้วอย่าเพิ่งไว้ใจตัวเอง ว่าภาพที่เห็นนั้นจะจริงหรือไม่จริง จะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันเราก็ใช้อารมณ์แบบนี้ถามว่าตัวของอะไรบ้างที่มีความสำคัญสักอย่างหนึ่ง <coughs> แม้แต่ไปโถแตกๆชามแตกๆจะซุกอยู่ไหนฝังอยู่ไหนซึ่งไม่ลึกนัก พอจะคุยเขียดได้ในสถานที่นี้มีไหม ถ้าภาพนั้นปรากฏขึ้นกับใจของเรา แล้วก็บอกสถานที่ว่าที่ตรงนี้มีอย่างนั้นเดินไปจุดนั้นทันที ขุดคุยดูของที่เราเห็นภาพมันมีจริงไหม ถ้ามีจริงนั่นแสดงว่าภาพอตีตังสญาณของเราถูกต้องหมด เวลานี้เราใช้ปัจจุบันสญาณญาณปัจจุบัน ว่าในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างมีความสำคัญที่ไหนอันนี้ต้องทำให้คล่อง ต้องทำเรื่อยๆจะลืมว่าเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ อาจจะผิดบ้างอาจจะถูกบ้างไม่ต้องกลัว แบบเราเรียนหนังสือ กว่าจะเขียนหนังสือเป็นตัวขึ้นมาได้มันก็ผิดผิดถูกถูก เขียนเป็นตัวบ้างไม่เป็นตัวบ้างเขียนถูกบ้างเขียนผิดบ้าง เมื่อทำบ่อยๆคล่องเรานึกจะเขียนอะไรก็เป็นไปตามใจเรานึก อย่างคนที่เขายิงปืนแม่นก็เหมือนกัน ความจริงเขาไม่ได้แม่นมาจากท้องมารดา <coughs> ออกมาก็ยิงปืนแม่นได้ทันทีไม่ใช่อย่างนั้น เขาต้องซักต้องซ้อมต้องใช้กระสุนก็มากๆนับเป็นร้อยเป็นพันนัด ความคล่องตัวยิงแม่นเหมือนจับวางยังปรากฏขึ้นชั้นใด การฝึกฌานสมาบัติก็เหมือนกันก็เหมือนกันที่พูด แล้วก็ผลที่สุดก็ต้องทำอย่างนี้นะครับทำเหมือนคนบ้าทำมาเรื่อยๆไป เราบ้าเข้าไปหาความดี เราบ้าดีแต่ทำลายบ้าชั่วทำลายกี่บ้าชั่วคือกิเลส ทำเรื่อยๆไปอย่างนี้จิตจะเพลิดเพลิน อย่างประวัติศาสตร์ต่างๆที่เขาเขียนไว้ ถ้าเราหยิบประวัติศาสตร์ขึ้นมาอ่านอ่านไปตามเขาเขียนก่อน หลังจากนั้นก็วางหนังสือจิตย้อนเข้ามาทบทวนสภาพเดิม ว่าตามประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้นั้นความจริงภาพจริงๆเป็นยังไง ดูความสุขความทุกข์ของคนเหมือนกับดูหนัง ภาพถอยหลังก็ไปก็ยังมีความสุขแค่ไหนก็ยังมีความทุกข์แค่ไหนทำให้ชินทำให้คล่อง สำหรับความเป็นทิพย์ของจิตนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาทรงตรัสว่าต้องทำบ่อยๆ ความจริงทำให้คล่องทุกๆวันน่ะดี มันจะมีการคล่องตัวนานเข้าความเป็นทิพย์ปรากฏกับจิตเป็นประจำ ความเป็นทิพย์จะปรากฏเป็นกับจิตเป็นประจำและก็แม่นยำก็คือต้องทรงกำลังความดีของจิต ตามที่กล่าวมาแล้วว่าหนึ่งอย่าให้ รักษาสะเก็ด รักษาเปลือกรักษากระพี้รักษาแก่นความดีในพุทธศาสนาไว้ อาการต่างๆที่ต้องสัมผัสกับเราบางทีไม่ต้องใช้กำลังสมาธิใดๆพอมีอารมณ์สบายปุ๊บอารมณ์สิ่งนั้นจะปรากฏทันที ถ้าภาพนั้นปรากฏให้เชื่อทันทีโดยที่เราไม่นึกไว้ก่อนว่าเป็นของจริง และก็สังเกตไว้จะเป็นความจริงและไม่เป็นความจริง บางครั้งถ้ากำลังใจยังต่ำยังเป็นธาตุของนิวรณ์อยู่บ้าง บางครั้งก็จะถูกอารมณ์หลอนเหมือนกัน ฉะนั้นจะต้องพยายามระงับนิวรณ์ไว้ทุกขณะจิตที่เราต้องการ นั่นก็หมายความว่าถ้าเป็นพระนี่มีความจำเป็นอย่าให้นิวรณ์รบกวนเกินไป เมื่อทำได้อย่างนี้ญาณในอดีตญาณรู้ในอดีตในที่สิ่งที่ล่วงมาแล้วมันจะไม่พลาดมีความสนุกสนานมาก ใครเขาพูดอะไรก็ช่างเขาเถอะแล้วก็รับฟัง พร้อมกับที่เรากำลังนั่งฟังเขาพูดแล้วก็ใช้จิตทบทวนไปทันที อย่างอดีตใกล้ปัจจุบันเขาบอกเมื่อวานนี้เมื่อกี้นี้คนวันว่าอย่างนั้นคนนั้นทำไอ้นี่ เราก็อย่าไปคัดค้านเขา ตั้งใจอย่างเดียว ว่าถ้าหากว่าที่สิ่งเขาพูดมันจริงและไม่จริงเราต้องการทราบ พอต้องการทราบเท่านั้นทั้งท่าที่ปากเราคุยจิตมันก็รู้ได้ ภาพเหล่านั้นมันจะเกิดกับจิตทันทีแล้วจะทราบว่าเสียวาจาที่เขาพูดเรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง มันมีความจริงและไม่มีความจริงเพียงใด อันนี้เป็นประโยชน์ใหญ่มากบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร เหตุการณ์ในอดีตรู้ได้ทั้งคนของคนของสัตว์และของวัตถุ ก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้เราไม่ติดในโลก ทั้งนี้เพราะอะไร ใครที่ไหนที่มีความสุขความทุกข์มีอำนาจนาบารมี ต่างคนต่างก็ตายหมด คนทั้งหลายเหล่านั้นก็จำนวนก็ไม่น้อยสมัยนั้นเขาก็ตายกันหมด ทรัพย์สินต่างๆที่หาด้วยความเหนื่อยยากแต่รบราฆ่าฟันกัน แย่งทรัพย์สินกันแย่งคนรักกันแย่งสถานที่กันแย่งความเป็นใหญ่กัน ในที่สุดต่างคนต่างตายหมด แล้วเราล่ะ จะนั่งเมาสถานที่นั่งเมาบุคคลนั่งเมาทรัพย์สินนั่งเมานาจวาสนา แล้วมันจะดีตรงไหน ในที่สุดเราก็ตาย เป็นปัจจัยเกิดความเบื่อหน่ายในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของคน เห็นหน้าปั๊บยินชื่อปั๊บต้องการรู้อดีตรู้ต้องการรู้ทันที ว่าอดีตของบุคคลผู้นี้อดีตคำว่าอดีตคือเวลาที่ผ่านมาแล้ว แม้แต่หนึ่งวินาทีก็ถือว่าเป็นอดีตถอยหลังไป จะยาวจะสั้นหรือไม่สำคัญว่าคนนี้เขามีจริยาเป็นยังไงมีนิสัยเป็นยังไงมีอารมณ์ใจเป็นยังไง ถ้าต้องการรู้อารมณ์ใจก็รู้ได้ความเป็นทิพย์ของจิตเราเรียกว่า เจโตวิริยญาณ ความจริงไม่มีอะไรเลยครับความเป็นทิพย์ของจิตอย่างเดียวเรารู้หมด ใช้อย่างไหนเรียกอย่างนั้นรู้จิตคนอื่นเรียกว่าเจโตวิริยญาณ ต้องการถอยหลังชาติของเราเองเป็นปุพเพนิวาสานุติญาณ รู้เรื่องราวในอดีตของคนอื่นของสัตว์อื่นและของสถานที่ที่อตีตังสญาณ ความจริงก็ทิพยญาณตัวเดียว ส่วนที่มีความสำคัญจริงๆต้องฝึกฝึกฝึกฝนในทิพยญาณให้มาก สำหรับคำภาวนา ผมก็เล่าประวัติของผมไอ้ผมนั้นไม่ดีไม่ดีนะครับ ก็มีความรู้เป็ดๆนี่แหละ เอามาคุยกับพวกท่าน แต่ความจริงเป็ดนี่ก็ดีเหมือนกันนะ มันว่ายน้ำก็เป็น มันวิ่งก็ได้ มันบินก็ได้ มันเดินก็ได้มันร้องก็ได้ ถึงแม้ว่าจะทำไม่ดีเท่าไก่ ทำไม่ดีเท่าปลา แต่มันก็ยังทำได้บ้างอย่างพวกเราเนี่ย ที่เราฝึกมโนยิทธิกันก็เป็นความรู้เป็ดๆในพระพุทธศาสนา ที่เขาหาเขาคิดว่าวิเศษวิโสแต่ความจริงมันไม่ใช่ อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นในพุทธศาสนาจริงๆผมเองก็รู้สึกขอบคุณบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ที่ท่านทรงเคราะห์ผมสนับสนุนทุกอย่างจนท่านมีความเข้าใจในพุทธศาสนาตามสมควร อย่าลืมว่าอาตีตังสญาณก็ดีปุพเพนิวาสานุติญาณก็ดีทิพยญาณก็ดี ญาณใดๆก็ตามชนต่างชาติเขาก็เก่ง อย่างกับเลขานุการเอกของสถานทูตสิงคโปร์ ท่านพลเอกทนทองสุวรรณทัตเป็นคนฝึกให้ คนนี้เก่งมากใครเดินผ่านหน้าแกไปไหนแกดูหมด ว่าคนนี้มีสภาวะความจริงของจิตใจเป็นยังไง แล้วการมานี่มีอะไรบ้าง เบื้องหลังที่ตาไม่เห็นแกเช็คหมด แล้วแกก็ฝึกปัญญาฝึกฝึกลูกของแกให้ทำได้ <coughs> ทั้งบิดามารดาของแกที่สิงคโปร์แกก็ทำได้ มีคนเคยถามว่าก่อนจะเกิดเป็นเป็นชาวสิงคโปร์เขาเคยเกิดที่ไหน <coughs> แกก้มหน้านิดตอบได้ทันทีเงยหน้าขึ้นมา แกบอกว่าก่อนที่จะไปเกิดที่นั่นเดิมทีแกเป็นลูกชาวนาของเมืองไทยเป็นคนไทย อย่างกับฝรั่งที่เดนเวอร์สหรัฐอเมริกา ความจริงทั้งชิคาโกเดนเวอร์ แคลิฟอร์เนียเขาเก่งทั้งหมด <coughs> แต่มีคนหนึ่งที่ผมชอบล้อ แกเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ คนนี้ถามอะไรปั๊บก้มหน้าปุ๊บเงยหน้าปั๊บถามตอบทันที เรื่องการระลึกชาติถอยหลัง ถ้าจะถามว่าแกรู้ไหมกระทั่งชื่อของตัวเอง ถ้าจะถามว่าแกโม้หรือไม่ใช่ ผมถามสิ่งที่ผมรู้ และแกก็ตอบตรงกับที่ผมรู้ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงเราควรจะภูมิใจ พระบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและญาติโยมทั้งหลาย <coughs> เราเป็นพระไทยที่ประกาศตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพวกเราก็พากันเย่อหยิ่งในใจ ว่าประเทศไทยรักษาพุทธศาสนาได้ดีกว่าทุกประเทศ ความจริงพุทธศาสนามีครบต่างประเทศก็อาจจะมีเหมือนเราอาจมีดีกว่าเราก็ได้เราไม่รู้ ที่เราพูดว่าเรารักษาไว้ได้ดีกว่าทุกประเทศ อาจจะมีคราบ สภาพเป็นคางคกในกะลาครอบก็ได้ที่เราไม่มองหน้าคนอื่นเขา ไม่ดูหน้าเขาว่าหน้าเขาก็หน้าเราใครมันแจ่มใสกว่ากัน เวลานี้ชาวอเมริกันขาวชาวอเมริกันดำ แล้วก็ชาวเยอรมัน เจ๊กที่สิงคโปร์ เขาทำกันได้แล้วก็คล่องตัว แต่พวกเราที่เป็นพระภิกษุสามเณรเป็นพระนี่เป็นเณรมีความสำคัญมาก จงอย่าคิดว่าของเรานี่ยากถ้าคิดว่ายากก็แย่ <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ญาติโยมพุทธบริษัททั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็กผู้ใหญ่มีการคล่องตัวมาก นักเรียนนักศึกษาเขาได้กันมากและคล่องตัวดีด้วย สภาพความเป็นทิพย์ของจิตเขามีสภาพแจ่มใส และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดาพระเณรระวังกายระวังใจระวังวาจาไว้ให้มาก อย่าทำตนให้ลืมความเป็นพระ และอย่าทำตนให้ลืมความเป็นเณร เพราะอะไรเพราะว่าญาติโยมพุทธบริษัทมากท่าน <coughs> ที่ทำได้ท่านชอบเช็ค พระตั้งแต่โลกันตนรกถึงนิพพาน แล้วปรากฏว่าไปพบไปพบพระช้างสีดอ ของเมืองไทย ในโลกันตนรกบ้าง ในอเวจีมหานรกบ้างขุมอื่นมีน้อย แล้วก็พระช้างเผือก ที่อยู่สวรรค์บ้าง พรหมโลกบ้างเลยพรหมบ้าง ถ้าถามว่าเป็นพระสมัยไหน เขาไม่ดูสมัยไกลละสิ เขาเล่นในสมัยใกล้ๆสมัยรัตนโกสินทร์นี่ก็ชอบชมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาพบกันมากมาย บางท่านก็เกิดความสลดใจ <coughs> เพราะว่าความจริง ท่านมีจริยาดีมากเรียบร้อยดีทุกอย่าง สงบเสงี่ยมเรียบร้อย เรียกว่าหน้าเลื่อมใสหน้าไหว้หน้าบูชา แต่ว่าพอตายไปแล้วลงอเวจีแล้วบ้างลงกันโลกันบ้าง เขาก็ใช้การทบทวนถามเรียกขึ้นมาถามได้ จากขุมนรก ท่านผู้นั้นก็เล่าตามความเป็นจริงทุกอย่าง เอาเงินเข้าบ้านบ้างเอาของเข้าบ้านมาของที่จะบ้านเขาถวายมา บางท่านก็ทำตัวหมดสภาพความเป็นพระเลย <coughs> เป็นฆราวาสที่ห่มผ้าเหลือง มีลูกมีเมียได้ ก็รวมความว่าท่านไม่ไหว เรื่องนี้บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายต้องระมัดระวัง ก็มีญาติโยมมาจาก จากที่ไหนจังหวัดสุพรรณบุรี แถวสระยายโสม ครูถามถึงความต้องการของพระ พระที่ท่านควรจะบูชา อันนี้เขาดูถอยหลังไปได้ยังไม่ตายเนี่ย ยังไม่ตายเขาใช้ปัจจุบันตังสญาณกับอตีตังสญาณ ว่าปัจจุบันนี้ท่านประพฤติดีหรือประพฤติชั่วควรจะบูชาหรือไม่ควรบูชา อตีตังสญาณถอยหลังไปนิดหนึ่งท่านทำอะไรไว้ที่เป็นการควรบูชาและไม่ควรบูชา ความจริงความรู้นี้ก็ดี เป็นเหตุให้บรรดาญาโยมทั้งหลายรู้จักว่าพระองค์ไหนควรบูชาพระองค์ไหนไม่ควรบูชา จะได้พยายามผ่อนปลน ค่อยๆกันดันพวกทำลายพุทธศาสนาให้สลายตัวไป ที่ท่านปลอมเข้ามาบวชในพุทธศาสนาไม่หวังดีในการปฏิบัติ หวังอย่างเดียวคือทรัพย์สินในการเลี้ยงชีพ อันนี้เป็นการทำลายความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระพุทธศาสนา แล้วก็อย่าลืมว่าชาวต่างชาติ เขามีความฉลาดมากเขามีการคล่องตัวมาก บรรดาพวกท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ท่านเป็นพระ เราไม่ได้แข่งกับเขา แต่ว่าในฐานะเราเป็นเจ้าของบ้าน ที่เราคุยกับเขาว่าเรามีพระพุทธศาสนา เราต้องพยายามทำให้มีสภาพแจ่มใส ความจริงเขาจะดีขนาดไหนเป็นเรื่องของเขา เราทำให้ดีที่สุด อารมณ์ติดในชีวิตคิดว่ามันไม่ตายเลิกคิด ยอมรับนับถือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้ทรงตัว พยายามทรงศีลให้บริสุทธิ์ จงอย่าคิดว่าอาบัติแสดงได้ถ้าแสดงทีไรมันตกนรกทุกทีนะ ขึ้นชื่อว่าความชั่วมันชั่วแล้วมันดีไม่ได้ ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราบวชเพื่อนิพพาน ตามพระบาลีว่านิพพานัสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังเอตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน อย่างนี้จิตจะสดใสทุกวันสมกับเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับระยะนี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่เพื่อนภิกษุและบรรดาสมณเณรญาติโยมทุกคนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี